อ่ะแล้วสวัสดีครับ
เชื่อไหม มึงเนี่ยเป็นรายการที่หวัดดีได้เจือนเหี้ยๆเจือนที่สุดแล้วตั้งแต่กูเคยดูมา
เอาเราแบบเห็นแบบนี่แล้วแบบนี้
สวัสดีครับ
แป๊วแวบ
แวบ
สวัสดี
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ วันนี้มาเจอฮ่องเต้อีกแล้วครับจริงๆแล้ว มา อัปเดตงานกันก็เลยมาคุยกันให้ฟัง
เออ ใช่
คุยให้ฟังให้คนที่ติดตามเราอยู่ฟังเรื่องพร้อมกันเลยว่าเอ้ยงานแล้วแม่งถึงไหนแล้ว
เออ
หลายๆคนแบบ
หลายๆคนนึกว่าไอ้เหี้ยเลิกทำอะไรหรือเปล่าวะมาเกิดเกิดไว้แล้วก็หายกระบาลไปไม่ได้เลิกนะครับ
ใช่
ยังทำอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการปรับเปลี่ยนรูปที่เราวาดบางส่วนใน
ก็
detail เพราะว่าพอเราปริ้นออกมาอย่างที่บอกว่ามันมีหลายจุดมากที่เรารู้สึกว่าแม่งยังละเอียดได้อีกไอ้สัตว์แล้ว compose บางอย่างเวลาเวลาเวลาปริ้นออกมาแล้วมันไม่ได้อย่างที่อยู่ในจอ
อืม
คือในจอเนี่ยต้องบอกว่าเวลาเอาจอ iPad มาเนี่ยมันช่วยรบกวนช่วยหยิบ
อ่า
iPad ระวังระวังนกกูตกด้วยอ่าตึงตก
อ่านจักรยานไอ้เหี้ย
เออในในจอพวกในจออย่างเงี้ยมันจะมีความแบบเขาเรียกอะไรอะความสว่างในจออยู่
อ่า ใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันจะหลอกคุณได้เวลาที่คุณวาดไปแล้วคุณรู้สึกอุ้ยมันมันสดแล้วมันสว่างแล้ว
เออ
ค่าค่า contrast มันโอเคแล้วแต่พอปริ้นออกมาปุ๊บไอ้เหี้ยมืด
อ่า อารมณ์เหมือนดูโปสเตอร์หนังที่มันมีไฟส่องข้างหลังตลอดเวลาเออ
เออ เออมันมันมันต่างกันเพราะฉะนั้น ก็เลยคุยกับยูตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องปริ้นออกมาดูก่อนว่าแม่งโอเคปะวะอะไรเงี้ยแล้วพอปริ้นออกมาก็นั่นแหละอย่างที่บอกผลมันคือมืดไป
ใช่ ใช่ก็เลยกำลังอยู่ระหว่างปรับแก้ซึ่งก็เดี๋ยวไว้
เออ
spoil ก็ได้นะเดี๋ยวเอานี่เป็นแบบนี้
เฮ้ยมันต้องชี้อย่างนี้
<laughs> ไม่ไง
หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้
แล้วก็ขึ้นรูปตรงนี้
เดี๋ยวสักพักไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ๋งมาเก็บค่าลิขสิทธิ์อีก
ก็
เออ
ก็เลยครับมันก็เราก็เลยแบบเปลี่ยนโทนเปลี่ยนอะไรใหม่เพื่อให้มันแบบดูดีขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้นแล้วก็
ถูก
นี่วันเนี้ยที่มาหาของเต้คือเราเอาผมเอา art print ที่ตัวเองเก็บที่ตัวเองมีอ่ะมากางดูกันเพื่อที่จะหาไอเดียเพิ่มเติม
เออ เออ ใช่
สำหรับงานชิ้นถัดไปเลย
คือไอยูมันบอกมานานแล้วแหละว่ามันเก็บ art print เราก็ว่าเชื่อมันเยอะวะพอมันเอามาคือแบบนี่คือหนึ่งในประมาณหนึ่งในห้าที่มันมีอ่ะ ซึ่งเยอะสัสๆแล้วอ่ะเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วก็มีหลากหลายเทคนิคเนาะอย่างที่บอกว่ามันมันมีเทคนิคที่ดูน่าสนใจเรื่องของเทคนิคเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของการพิมพ์
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เนาะแล้วก็เรื่องของไซส์
ใช่การเลือกขนาดกระดาษก็ถือเป็นเทคนิคหนึ่งในการทำก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่าเอ้ยมาคุยงานกันแล้วก็มา
เออ ใช่ อืม
มาพูดให้คนดูทางบ้านฟังด้วยเฮ้ย ว่าเราอ่ะว่าจริงๆแล้วไอ้ art print มันมีแบบไหนบ้างคร่าวๆที่แบบลองหยิบมาให้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ ใช่หลายคนก็คิดว่าเอ้ยมันมีแค่ขนาดมาตรฐานปะวะแบบ เอ สี่ เอ สาม อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันมีทั้งแบบที่เป็นเป็นไซส์โปสเตอร์หนังซึ่งมันไม่ใช่ขนาดอะไรเลยที่เราพูดมาหรือแม่งเป็นพาโนรามาแบบเฮ้ยยาวๆเลยอย่างเงี้ยยาวๆมากๆก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่ ใช่ หรือแบบที่เราเคยพูดไอ้ปริ้นฟงปริ้นฟอยล์วันนี้ก็เอามาให้ดูกัน
เออเออเออถ้างั้นก็จะได้เห็นกันหมดเลย
นะ ใช่แล้วก็เราก็จะมาเอ้ยดูว่าเราจะทำมาทำงานอะไรกับเราได้บ้างอะไรเพราะตอนนี้
เออใช่แบบไหนได้บ้าง
กำลังพยายามควานหา avenger ในไทยอยู่ว่ามีใครเทพๆ <laughs> ทำงานให้เราได้บ้าง
มีมีมี มีเยอะเลยแหละจริงๆแล้วอะที่รู้จักกันนะก็มีอย่างอย่างที่ทำที่ทำไตโลกาด้วยกันอยู่นี่ก็มีแบบมีไอ้เทเป้
ใช่ใช่ อืม
อาร์ตพลซูซูกิอันนี้ก็เป็นอาจารย์ที่สอน digital paint โดยตรงเลย
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเทพเรื่อง anatomy สัตว์และคนมากๆเออก็งาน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 เทเป้เก่งมากแล้วก็มีอีกหลายคนที่เราจากว่าแลกกันสัตว์ด้วยแหละที่แบบเอ้ยเราเรา
อ่า
scout มาแล้วแบบแม่งผลงานแม่งน่าประทับใจอ่ะเรารู้สึกว่าน่าจะเอามามาร่วมงานได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ ใช่เดี๋ยวจะได้ใช่เดี๋ยวรอติดต่อไปเดี๋ยวได้ได้มาร่วมงานกันแน่นอน
เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย
มันมันเพราะว่าเพราะว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยคือถ้าตอนนี้อาจจะเห็นว่ามันช้ามันยืดแต่ถ้าอันแรกปล่อยออกไปแล้วบอกเลยว่าเตรียมตังค์ให้ดี
อืม มันจะ ไหล
<laughs> มันจะโฟลว์แล้วเพราะว่า
หลั่งไหลเป็นสายน้ำ
ใช่เพราะว่าอยากจะให้อันแรกมันออกมาเป็นค่อนข้างแบบเป็นกระบวนการที่ เป็นแผนเป็นที่เราเราใช้แบบทำต่อๆไปได้อย่างง่ายดายซึ่งก็เลยใช้เวลานานหน่อย
พิถีพิถัน อืม ใช่
ใช่
ครั้งแรกมันยากเสมอ
อ่ะ นี่อย่างที่บอก
เชื่อ
พาโนรามาอ่ะโอเค
ยาวจัด ยาวจัดเลยครับ
ผมของผมไม่สั้นนะครับ
ยาวจัดนะครับ
ยาวใช่อันนี้ก็ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราจะทำเหมือนกันอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบพาโนรามา
ถ้ากูปล่อยดีดปากมึงนี่ตลกเลยนะ
อ่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวยับเออดิดปากอะปากแตกไม่อะไรเอ้ยกูกูยับ
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไร เออ
เออเป็นคนประหลาดกลัวยับแต่ไม่ยอมใส่กรอบไอ้สัส
เออ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเหมือนเหมือนเป็น mood โปสเตอร์หนังแต่นี่เป็น fan-made เนาะ
ใช่ ใช่ใช่เออเป็น
เป็นเป็นไม่ fan-made เออขอลิขสิทธิ์มาเออ
fan-made ที่ของานลิขสิทธิ์อ่าใช่ ใช่ก็จะเป็นแบบยาวๆอ่ะ
ครับ
ใครชอบ avenger ก็น่าจะฟินๆกันซึ่งเดี๋ยวเราก็มีเดี๋ยวมีทำเป็นยาวๆแบบนี้
อืม ใช่
อาจจะเป็นป่าหิมพานต์ป่าหิมพานต์ทั้งป่าเออทั้งป่าเลยใบเดียวอะไรเงี้ย
นี่ปล่อยมาพานปล่อยมาพาน มีทุกสปีชีส์
เออมีอะไรอีกบ้างนะ
ใครชอบแนวแบบว่าพวกเขาเรียกอะไร ชีววิทยาไซไฟ อาติดบ้านเนี้ยก็น่าจะมีออกมาเร็วๆนี้นะ
อืม อืม ใช่เอ้ยเอาอาทัศน์มาก็ได้ยาวๆอีกอันหนึ่ง ยาวแต่ใหญ่อ่าแล้วคนจะถามเอ้ยมันมันยาวกว่านี้มันใหญ่ได้ไหมนี่
เออเป็นเส้นนี่หว่ามันไม่ไม่มีค่อยมี
อ่า
mass มี volume ไม่ค่อยสะใจ
อ่านี่
เจอรูปนี้เข้าไป เชียคือ
คือมันขึ้นอยู่กับเทคนิคของการทำแต่ละคนเลยอ่านี่เป็นอันนี้แบบไหนเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้มันคือไงคือกูอ่ะเก็บอย่างเดียวไปไม่ไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> เข้าใจปะ
ไม่อัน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 เมื่อกี้มันเป็นเหมือนรูปรูปถ่ายมา retouch
อ่า
ให้มันแล้วก็ปรับโทนสีให้มันเหมือนกับว่า ให้มันเข้ากันเป็นเป็นธีมเดียวกัน
อ่าแล้วแบบแบบแบบนี้มันคือไง
อันนี้มันคือ digital paint แบบแบบ nerd nerd เลยคือบริษัทจะจะเก่งเรื่องนี้มาก
เอ้ยอันอันนี้ไม่อันนี้ของบิสาแบบวะไม่ไม่แน่ใจ
คือว่าคือ เอาบริษัทเดซัตลิสคิงอ่ะ
อ่า อ่าไม่ไม่หมายถึงว่าตัวงานมันจะไม่ได้เออ
ใช่ไหม เอาไม่แต่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าก็ก็ Warcraft อ่ะ
อ่า
เออมันจะมีความแบบว่า digital paint ที่เรียกว่า ถึกถึกเถื่อนเรื่องเกราะเรื่องอะไรพอสมควร
อื
แล้วก็เรื่องของการ
ม
paint ระยะใกล้ระยะไกลรายละเอียดอะไรไม่ต้องห่วงเลย ใช่ไหมก็ก็ สวยแหละ
อืม
แนวนี้ก็ชอบนะจริงอยากทำแนวนี้เหมือนกันแบบ
อันอันนี้มันคือแนวไหนถ้าถ้าให้พูดเชิงศิลปะ ให้พูดเชิงอะคนเข้าถึงก็ได้อะ
ไอ้ ก็ก็ภาพก็เป็น character design
อ่า
ก็เป็น character design ที่อยู่ในบรรยากาศ
อืม
ก็ถ้าใครชอบตัวนี้ใครชอบ Lich King ก็เก็บซื้อเก็บแน่นอน
อ่า
อะไรเงี้ยคือคือเน้นเน้นตัวละครหลักเป็นหลักแล้วก็มีบรรยากาศที่ส่งเสริมตัวนี้ก็คือกองทัพเขาอะไรเงี้ยก็ตามสมมติว่าเปลี่ยนตัวนี้เป็นแบบ
อื ม
ไม่รู้ทศกัณฐ์
อ่า
แล้วแม่งมีกองทัพยักษ์ที่อะไรแบบ
อ๋อเป็นทศกัณฐ์ออนโตรน
โหดๆอ่ะมึงถ้ามึงชอบยักษ์ก็แม่งก็ซื้ออะไรรุ่นนี้แน่นอนถูกไหม
อ๋อใช่ใช่
เออเป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นอะไรเงี้ยแม่งคือแบบนั่งบนบัลลังก์แล้วมีกองทัพผีอยู่เงี้ยแม่งคือแบบ
อ่า
เก็บแน่นอนอ่ะ
คือคือหลักๆอ่ะเวลาซื้อเก็บอ่ะจะซื้อว่าเอ้ยชอบ
character
character
ถูก
แล้วก็ซื้อแต่แล้วก็แบบเฮ้ยชอบโทนสี
ถูก ถูก
ชอบเทคนิคการพิมพ์แล้วก็ซื้อแต่คือในหัวไม่เคยมีเรื่องศิลปะอยู่แล้วว่าเอ้ยเอ้ยแบบนี้มันมันมันคือยังไงอะไรก็ก็เลยแบบ
เออ เออมันก็ digital paint ล้วนๆเลย digital paint แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็เราเรารู้สึกว่ามัน
อ่า
สำหรับเรานะคนซื้อ art print มัน เราเราเราน่าจะมีแยกประเภทอยู่ประมาณสองประเภทก็คือเหมือนซื้อรูปดาราก็อย่างเงี้ยซื้อเหมือนซื้อรูปดาราป่ะเหมือนซื้อแบบเฮียเจอโปสเตอร์ควีนทีไรกูซื้อทุกทีแม่งเท่หรือว่าแบบซื้อโปสเตอร์แบบบิลลี่ลิชทุกอันอะไรเงี้ยไอ้เฮียเท่กับอีกอันนึงก็คือซื้อสไตล์
อืม อ่าอ่า อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ อืม อืมอืมอืม
เหมือนเหมือนซื้อเหมือนซื้อภาพวิวติดบ้านชอบ mood เว้ยไอ้เฮีย
อ่าอ่า
mood มันสวยเว้ยลายเส้นแบบนี้แม่งได้เว้ยอารมณ์มันได้กับอารมณ์เงี้ยมันก็ซื้ออย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ถ้าเราเราคิดว่าอย่างนั้น
อ่า อ่าคือเออคืออยากอยากรู้เรื่องมูดของงานนี้ก็เลยเลยลองมาถามอะไร
อืม เอออย่างก็อดซิลล่าเงี้ยมึงซื้อเพราะดาราแน่นอนมึงรักมึงชอบก็อดซิลล่ามึงไม่ก็มึงก็ชอบกิโดล่า
อ่า อ่า แต่เรื่องนั้นกูชอบมูด <laughs> เออเออเออ
เอออ่ะเห็นไหมเออเนี่ย เหตุผลในการซื้อมันมีหลากหลายนะเพราะนั้นจะซื้อเหอะ
เออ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 เพราะว่า โทนสีโทนสีมันเด็ดเด็ดดี
เออ
เออแต่แต่นี้ตอนแรกที่เห็นซื้อเพราะว่าเออเห็นก็อาทัศแต่
อืม
ก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากมูดมั้ง
อืม detail detail มันตรงนี้มันคมคมคือคมอ่ะแล้วก็แบบพวกข้างหลังมันก็ผลักระยะไปได้ดีมันจางๆไปเงี้ยสวยดี
ใช่ อืมเออว่ะเอาจริงซื้อมานี่นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่มานั่งแกะดูนานขนาดนี้โอ้อาทัศ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทำอย่างอื่นต่อเออเอออันนี้ดีว่ะ
คนเขายุ่งไง มึงก็แบบยุ่งธุระเยอะ
ดูไม่ดูหลายรูป
อ๋อ
<laughs> เอาเก็บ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 เอาต่อต่อ
เออเก็บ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 
มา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  อ่าเนี่ยมันก็จะห่อเนี่ย
ห่อเป็นเป็น
เดี๋ยว นี่
ห่อเป็นปลาอินทรีเลย
นี่แพ็กเกจจิ้งมันคืออย่างนี้อ่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยาวๆไม่มาไงนี่
เออ เออเออเออ
เป็นกระดาษแกนทิชชู่แหละ
เออใช่
<laughs> เป็นกระดาษหนาแล้วก็เป็นฝาปิดแบบนี้แล้วก็ห่อม้วนมาซึ่งปกติการเก็บอ่ะถ้าบางคนเขาเล่นหนักๆเขาจะใส่ใส่นี่เขาเรียกว่าใส่
เออ
อัลบั้ม
เออเออเออมีอัลบั้มใช่
อ่าเป็นอัลบั้มเก็บแต่ว่าอย่างคนอย่างผมไม่มีอัลบั้ม
เหมือนสะสมการ์ดอะสมัยก่อนอะการ์ดแกตเตอริงแกอะไรมันมีเหมือนเป็นแฟ้มอย่างนั้นอะเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ซึ่งคนอย่างกูนี่เก็บสะสมในบ้อง
ครับคือประเด็นคือที่เขาที่เขาทำเป็นเป็นเป็นแฟ้มเพราะอะไรแม่งเกะกะฮะ
ใช่แฟ้มแม่งแพง มัน แฟ้มในไทยไม่มีซื้อจากต่างประเทศเข้ามาแฟ้มถึงมือประมาณ
หรอ
เก้าพัน
ไอ้แฟ้มเฉยๆเนี่ยนะ
เออ
เกือบหมื่น
เออแปดเก้าพันเมื่อวานเพิ่งคุยกับลูกค้าว่าเออนั่งไปคุยเอ้ยพี่ผมอยากได้แฟ้มทำไงดีเนี่ยยูกดมาดิโอ้โหเห็นราคาแบบ
เหรอ โหดจังวะ จริงเหรอ
เออนั่งดูในบ้องเงี้ยต่อไปมีความสุขแล้ว
เปิดบ้องไหมเปิดบ้องไว้ทีละบ้องสองบ้อง
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวอนาคตเราอาจจะหาอะไรเก็บง่ายๆ
อืม
ในบ้านเราถูกๆให้แล้วกัน
อ่ะขอดูรูปใหญ่เลยกัน
มาดูรูปต่อกันมา
รบกวนครับขอดูรูป
งานใหญ่งานใหญ่เลย
ขอดูรูปใหญ่เลยครับจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยมันมีแนวนี้ด้วยนะฮะจริงๆ
avenger avenger ใช่อันนี้ อันนี้เป็นแบบอีกเป็นอีกใบที่ผมชอบมากๆเป็นใบแรกเนี่ยน่าจะเป็นใบแรกที่ซื้อ
กู เพิ่งได้เห็นของจริงแล้วก็ชอบเหมือนกันรู้สึกแบบ
เป็นใบแรกที่เปิดโลก art print แล้วก็
เท่สัสๆเออได้
ซื้ออ่ะเอานี้ลงไปก่อนก็ได้ แล้วแบบว่าเอออยากลองเล่นเพราะใบนี้เลย
เท่สัสๆเท่สัสๆโอ้โหนี่ มันมีความ metallic เว้ย มันคือพิมพ์เป็น metallic
อ่ะเราต้องกลางแบบต้องถือคนละฝั่งนี้
เฮียมันดีสัส
อ่ะถืออย่างนี้
อ่ะ
ต้องอวดอวด นี
งอ
่ โคตรใหญ่
เฮียใหญ่นะ
ใหญ่
สีมันเข้ากับห้องนี้เหมือนกันนะ
เออ ไอ้มึงใส่กล่องมา
ยิ้มยิ้มแบบมีความต้องการนิดหนึ่ง
มันเป็น มันเป็น avenger เป็นใบ avenger แต่ว่า
ใช่ไหม
รู้สึกว่าอันนี้จะทำอยู่สองแบบเป็นสีนี้กับเป็นสีพิเศษสีพิเศษ
คืออันนี้มันก็มีความรูปถ่ายเอามา retouch แหละแต่ว่าก็ปรับปรับโทนสีโน่นนี่แล้วก็มา
อืม
paint เหมือนเหมือนเหมือน paint ให้มันเป็นมีความเป็น comic มากขึ้นเงาคมมากขึ้น contrast จัดมากขึ้นเห็นจุดที่มันดูเป็น element ที่เป็นการ์ตูนมากขึ้น
อืม
ใส่เส้นเข้าไปอะไรอย่างนี้ก็ตามแต่ว่าที่เราว่าเด่นมากๆของสองอย่างของรูปนี้คือ
อืม
composition
อ่า
มันแบบ heroic มากๆแบบ คุณแม่งเหมือนซื้อภาพวงดนตรีที่คุณชอบอ่ะ <coughs> แล้วได้ทุกคนอ่ะเออ
เออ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 
แล้วก็แล้วก็มีความแบบดูกราฟิกกราฟิกด้วยมันก็เลยเข้าง่ายกับทุกห้องอาจจะไม่ใช่รูปถ่ายจัดมากไม่มีความเป็นหนังสูงมากมีความเป็นแบบว่าโปสเตอร์แบบสีสีดูเล่นโทนส้มส้มน้ำเงิน
เออ อืม มีมีความแบบเป็นแบบ แต่งนะภาพแต่งอะแต่งบ้านอะคือแบบไม่ใช่ว่าอุ้ยฮีโร่แบบคนบอกเขาไม่ฮีโร่แต่มันดูเป็นเป็นงาน art อะเออ
ใช่ใช่ใช่ คือไม่ไม่ได้ชอบมากเออไม่ได้ชอบฮีโร่มากเอาไปติดบ้านก็ได้ไม่ได้มีความหมายอะไรโอเคสวยงาม
ใช่ใช่อันนี้ แต่เนี้ยที่ชอบนอกจากจะเป็นฮีโร่แล้วคือมันเป็นการเล่นสีที่ฮ่องเต้บอกรู้สึกว่าเออมันต่างจากใบอื่นดิ
ใช่ ใช่ใช่
มันเป็นแบบส้มส้มแดงแดงน้ำเงิน
เนี่ยเขาใส่ stroke brush แบบแบบที่เป็นฝุ่นๆเข้าไปป่ะมันจะดูแบบ เป็นเป็นงานแบบพ่นๆ
อื
airbrush airbrush ดูเป็นงานวาดมือเหมือนเหมือนโปสเตอร์สมัยก่อน
ม อ่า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 
สมัยอาเปียกอ่ะเออที่แบบว่าวาดหน้าโรงหนังอ่ะสมัยอย่างนั้นอ่ะเออมันก็มีความอย่างนั้นอยู่
อืมอืม อื
สวยดีแล้วในเดียวกันมันก็มีความคมของ
ม
detail ซึ่งก็รับได้ ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วว่า composition มันก็เท่ดีด้วย
ใช่แล้วที่เจ๋งใบนี้คือแม่งมีเทคนิค metallic เป็นแบบ
metallic เว้ย metallic
ฟอยฟอย metallic metallic ซึ่งเราก็กำลังจะหาเรื่องทำใส่มาใน
เมื่อย
art print เราอยู่
ถูกต้องเพราะเราก็ชอบเหมือนกันเราชอบอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่ถ้าใครชอบเราพยายามจะใส่เทคนิคอันมากมายเข้าไปในงานของเราก็เลยแบบใช้เวลานิดนึงหาทีม
อืม
avenger มาทำให้เหมือนกัน
ไอยูมันพูดงี้พูดแล้วฟังแล้วก็เจ็บใจนึงแต่ว่าก็ก็ก็ใช่อ่ะเพราะว่ายูบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเด็กทัก inbox มาแล้วบอกว่าพี่ครับผมไปปริ้นแปะบ้านเองก็ได้ครับอย่างงี้ไอ้สัตว์เนี่ย
เออใช่
ก็จะรู้สึกแบบ นิดนึงอ่ะนะ
รู้สึกเจ็บแหละแต่ว่า
เออเจ็บแหละ
คืออยากจะอยากบอกเลยว่ามันต่างจาก โปสเตอร์แผ่นละเท่าไหร่นะร้อยป่ะ
ไม่ถึงอ่ะเออโปสเตอร์แปดสิบร้อยอ่ะนะร้อยยี่สิบเนี่ย
มันต่างกันเยอะคือคือแต่ว่าถ้าเห็นงานจริงๆก็จะรู้
ว่าทำไมขายเป็นพัน
เออ
เออมันมันมันต้องขายเป็นพันคือเอาเป็นว่าถ้าไม่ขายเป็นพันกูรู้สึกผิดเองแหละ
อืม
เออผิดรู้สึกผิดต่องานแล้ว
คือมัน ทำค่อนข้างยากแล้วก็หา หาเทคนิคคนไทยที่จะทำได้มันน้อยอ่ะมันแบบโอ้โหรวมทีม
ใช่
avenger อ่ะ
อ่ะพูดตรงๆก็คือว่าจำนวนผลิตเราไม่ได้เยอะ
ใช่
เราเราไม่ได้ผลิตจำนวนเยอะแล้วเราก็มีการ run number เป็น edition
ใช่
แล้วก็ผลิตเท่าไหนเท่านั้นจริงๆไม่ได้มีการ re เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยมันมีความมันมีราคาของความ
ใช่ ใช่ซึ่งอ่า
limited อยู่หนึ่งอย่างนะสองก็คือว่าเรื่องกระดาษ
ใช่ ใช่ อืม
กระดาษเนี่ยมันไม่ใช่เราไม่ได้ใช้กระดาษแบบกระดาษทั่วไปธรรมดาเราก็ใช้กระดาษที่เป็นเกรด
ใช่ใช่
art print grade เลย
ใช่ถ้าถ้าใครเคยย้อนไปดูผมเคยให้ความรู้เรื่องกระดาษในคลิปนี้
อืม หน้ากูอีกแล้ว หน้ากูอีกแล้ว
<laughs> เอาพูดกันนี้เลยก็ได้มันคือเขาเรียกว่ากีเซ่กีเซ่มันเป็นเทคนิคการพิมพ์ที่เราใช้แต่ว่ามันเราจะอาจจะไม่ใช้กีเซ่ทั้งหมดอาจจะมีเพิ่ม
เออ อ่ากิเซ่ อ่า
เพิ่มนี่คือไม่ลดแต่เพิ่มแบบความโหดขึ้นไปเรื่อย
กิเซ่บวกอ่า
ตืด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 แบบอัดเข้าไปอัดเข้าไปแล้วจะเลือกกระดาษให้มันแบบดีดีดียิ่งเข้าไปก็
เออ อันนี้อันนี้ถ้าผมทำเองเนี่ยผมก็จะอยู่ที่กิเซ่แหละเพราะกิเซ่นี่แม่งคือแม่งคือเรียกว่าสุดยอดของของ art print แหละ
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่เป็นไอ้เฮียนี่ไง เป็นไอ้เนี่ยไงมันก็จะมีความแบบว่าครับมันจะมีความแบบว่า
<laughs>
คุยเพิ่มอีกหน่อยว่าเฮียเพื่อแบบให้มันดูพิเศษขึ้นเลย
ใช่
ด้วยความเป็นยูโปรดักมันก็จะมีความแบบ
ใช่คือทุกครั้งที่มาเจอกันเนี่ย art print เราจะมีลูกเล่นใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเสมอเสมอ
หาอะไรก็ไม่รู้ว่าเออเยอะแยะหมด <laughs> ดีใจแทนลูกค้ามากๆคุ้มชิบหาย
ใช่แต่คือก็ต้องบอกว่ามันอาจจะแพงขึ้นในบางจุดแต่ว่า
<coughs> แพงขึ้นเลย
รับรองว่ามันคุ้มแล้วก็หาได้ยากแน่นอน
ถูก
ซึ่งซึ่งปกติพวก art print ทั่วไปก็ทำ edition มันก็อยู่ประมาณสักสองร้อยร้อยสองร้อยแต่เราอ่ะมันไม่ถึงร้อย
สองร้อย ใช่
<laughs> ในเรื่องของราคาอ่าใช่ใช่
ณขณะนี้นะ ณขณะนี้นะเพราะว่าเออ
ในในที่เราวางแผนไว้ช่วงช่วงแผนแรกที่เราทำกันเนี่ยมันจะแบบไม่ได้เยอะมาก
มันจะ limited เลยแหละอืม
ใช่มันจะค่อนข้างน้อยก็อยากอยากให้สนใจกันจริงๆ
ใช่ ใช่แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมันมันเราว่ามันน่าจะเกิดแล้วถ้าเกิดมันเกิดแล้วมันบูมขึ้นมาไอ้สามไอ้ห้าสิบแผ่นแรกเนี่ยมันคงจะแบบราคาแบบใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่มันก็น่าจะไปของมันเหมือนกันใช่
เราเราคิดว่าอย่างนั้น ใช่
แล้วก็มีอีกอันนึงที่จะทำอยู่ไหนแล้ววะอีกอันนึงอยู่ไหนแล้ววะ
ครับ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อีกใบหนึ่งที่หยิบมาไม่อวดเลย
แม่มเหรออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิ
อะไรอ่ะ
ไอ้ท้ออะท้ออะที่ไหนวะเออ
ทออ๋อทรมานทรมาน
ทรมาน
ทรมาน
อีกอันหนึ่งสุดท้ายสุดท้าย ใบนี้เพิ่งได้มาใจเลยปะ
สำหรับคนที่ชอบสไตล์มินิมอล คือเรารู้สึกว่ามันมันก็มีคนที่ชอบงานสะอาดสะอาดเหมือนกันใช่ไหมงานสะอาดสะอาดแบบ
อ่า นี่
clean clean ดู
งาน character
เออเน้น character ชอบเนี่ยนี่คือรูปแบบพ่อเลยแหละ
อ่า
ถ้าชอบก็คือชอบคนเดียวหนูชอบคนนี้อะไรเงี้ย
ถ้าอันนี้มันถ้าเทียบในงานแบบหลักการพวก art นี่มันคือประมาณไหน
ก็เป็น bust
เป็น bust
ก็งานถ้าเป็นงานปั้นก็เป็น bust นะรูปครึ่งตัวเน้นคนเน้นอารมณ์ความรู้สึก
อ่าอ่า
แววตาหน้าตาหนวดเคราขนเทคนิคการวาด texture
อืม
ที่มันซูมเข้ามาชัดเจนเพราะว่ามันไม่สามารถหนีได้นี่ใช่ไหม
อืม
มันคือ detail มันเห็นเลยอ่ะ
อืม
เออมันต้องก็ต้องละเอียดในขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องเขาก็จะไม่เน้นเรื่องสีจริงก็เน้นเรื่องเล่นเล่นสีอะไรไป
อ๋อ อืม
เออมันก็เป็นเรื่อง composition ด้วยเพราะว่าอันนี้มันก็มีความกล้าหาญในการเอารูปทอเดี่ยวๆมาวางตรงกลางรูปเลย
อืมก็จริงนะพอเราซูมหน้ามันก็ต้อง
ใช่ไหม
มีเล่นของสีหน้าแววตาเพราะคือหมานะ
โอ้โหเนี่ยรอยย่งรอยย่นกล้ามเนื้ออะไรวาดผิดนี่เบี้ยวนี่เห็นเลย ชัดเจนเลยเพราะ
อืมมันก็จะมีความยากแบบของมันอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ถูกถูกถูก นะก็แล้วแต่คนชอบ
อืม
เราว่าเราว่าจริงๆมันก็น่าทำทุกแบบแต่ว่าจริงๆคือโดยโดยโดย
อืม
base กูกูไม่ใช่คนที่ชอบวาดซูเปอร์ฮีโร่เพราะว่ากู
<laughs> ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะกูไม่ชอบวาดคนอ่ะ
ใช่
ชอบวาดสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยแล้วแต่อาจจะมีในโอกาสต่อไปจะมีศิลปินที่แบบวาดคนเก่งๆมาร่วมงานกับเรา
เข้าใจ ใช่
แต่ว่าณณขณะนี้ก็คือกูเป็นมนุษย์ที่ชอบวาดสัตว์ประหลาดมากกว่ามนุษย์เยอะมาก
ก็ ก็ด้วยนิสัยแล้วไม่ได้ชอบซูเปอร์ฮีโร่มาก
ไม่ไม่ไม่
แต่ว่ามันมีแต่อันนี้ <laughs> เออ
เข้าใจ
มันมีแต่ฮีโร่ให้เก็บอ่ะผมก็เลยเก็บฮีโร่เพราะเออตอนแรกจะมาแต่งบ้านตอนนี้บ้านก็ไม่มีที่ที่ที่แปะแล้วไม่มีไม่มีที่แปะแล้ว
เออ เออ ไม่น่ามีที่อะไรทั้งนั้นแล้ว
แปะห้องไปแล้ว
เออ
ก็ ก็นั่นแหละก็เลยแบบก็เลยออกมาทำเองนี่
เออ ดีแล้ว
<laughs> ทำเองเก็บเองนี่แหละอย่าไปคิดอะไรเยอะ
ดีแล้ว เออ
แล้วมาแบ่งปันกัน
ลองดูลองดู
เอออยากจะเห็นแบบ มอมแมม
เฮ้ย
<laughs> มอมแมมบัส
คนอะไรจะมาขายไก่กันทั้งชีวิต นี่จะเห็นอ่านะให้ดูนี่หลักๆมันจะมี
<laughs> เออใช่ใช่
เรื่องของการเซ็นเนาะการการเขียนคือ
ใช่
งานพิมพ์หรืองานงานพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นพวกที่เป็น etching งานสกรีน silk screen หรือแม้แต่งาน art print แบบเนี้ยเขาก็จะเซ็นกำกับไว้สุดเซ็นสดเรียกเซ็นสด
อืม อืม ใช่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 
นะมันก็จะมีเป็นดินสอเขามักจะใช้ดินสอเซ็นแล้วก็มีการเขียน number ชัดเจนว่านี่มันเป็นใบที่เท่าไหร่ของทั้งหมด เนี่ย
อืมซึ่งส่วนมากเขาใช้ดินสอใช่ไหม
ดินสอเป็นเป็นเป็นหลักการสากล
อ๋อ อ๋อเหรออันนี้ก็เพิ่งรู้คือแบบไอ้เหี้ยดินสอเซ็นอีกแล้วดินสอเซ็นอีกแล้วอ๋อนั่นเป็นหลักการสากลเลย
ครับ เป็นหลักการสากล หลักการสากลครับของงานงานพิมพ์ใช่ครับใช่ใช่งานพิมพ์จะไม่ใช่ปากกาเพราะปากกามันมันดูไม่ออกว่าเป็นเป็นพิมพ์หรือเป็นเขียน
ว่าต้องใช้ดินสอเซ็น เย้เค อ๋อถ้าเป็นดินสอก็ดูแบบ
ไม่รู้เลย
อ่าอ่า get ละ get ละอ๋อถึงว่าไปใช้ดินสอเซ็นกัน
ชัดเจนเลยใช่ไหมเป็น edition แบบนั้น
อื
นะประมาณนี้
ม ประมาณนี้ซึ่ง
ครับ
วันเนี้ยจริงๆแล้วจะได้จะเอามาแต่ว่าติดมือไม้หมด เป็น art print ที่แพงแพงกว่านี้คืออันจริง art print ที่เก็บมันจะมีหลายแรงมากอย่าง
อืม
ที่เอามาให้ดูนี้มันตกประมาณใบละสองพันถึงสามพันประมาณนี้แต่
อ่าสองพันสามพันอ่า
ใบหลักละหกเจ็ดพันก็มีแต่อยู่ในกรอบเอามาไม่ไหวหนัก
มี ของของอะไรของของ sideshow อ่า
ไว้ ใช้โชว์เออไว้ไว้เอามาให้ดูเพราะว่า คืออยากจะเปิดเปิดโลกว่าโอ้โหมันมันเยอะ แล้วจริงๆที่เราถ้าเราที่เราคุยราคากันไว้ เดี๋ยวอาจจะเห็นในอนาคตเนี่ย
ใช่
จะรู้ว่ามันไม่ได้แพงเลยใช่
ไม่แพง จริงๆก็เหมือนมันเราคุณซื้องานวาดนะอย่างอย่างต่ำๆถ้ามีซื้องานวาดติดบ้านก็ต้องมีหมื่นหมื่นสองหมื่นห้าถูกป่ะ
อืมใช่
คือถามว่า art print แพงไหมถ้ามึงชอบรูปที่ที่เขา ทำขายมา
อืม
รูปสีมันก็ไม่ได้ต่างจากวาดเพราะเดี๋ยวนี้เขาวาดในคอมหมดแล้ว
ใช่
digital paint กันหมดแล้ว
ใช่
แล้วมันก็ไม่มีทางไหนเลยที่คุณจะได้งานในคอมมาบนกระดาษถ้ามึงไม่ปริ้น
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
art print มันจึงเป็นตัวเป็นทางออกที่ดีมากๆสำหรับปัจจุบันนี้
ใช่ใช่ คือถ้าให้พูดง่ายๆมันคืองานปริ้นดิจิตอลที่คุณภาพดี
High quality
ดีอยู่ในแบบ
High quality
range แบบ high-end น่ะมันคือ high-end น่ะใช่ใช่
ใช่ High quality
มันก็เลยราคาก็จะ high-end ประมาณนี้ซึ่งถามว่ามีแพงกว่านี้มีแพงกว่านี้มีเยอะเยอะเยอะเลยอะ
ใช่ครับ อืม เราก็ไม่ได้อยากทำเราไม่อยากทำราคาให้แพงเพราะว่าเนี่ยอย่างก็อย่างคุยกับคุยกับไอยูเราก็แบบเฮ้ยขายมันจริงๆขายได้ถึง
ใช่
สามสี่ พันนะแต่เราแต่ว่าเราก็บอกว่าเออไม่งั้นคนก็อาจจะยังเก็บไม่ไหวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากให้น้องๆได้เก็บด้วยมีคนที่เขาเป็น
อืม ใช่ ใช่
collector ที่แบบเป็นหน้าใหม่เขาอยากจะเก็บแต่เขาก็ไม่ไม่ได้มีงบประมาณขนาดนั้นเราก็รู้สึกว่าเอองั้นก็ทำราคาให้มันพอสมเหตุสมผลเราเราพอมีกำไรบ้างแล้วก็คนเก็บได้
ใช่ ใช่ ใช่ให้แบบซึมซึมให้ค่อยๆดูค่อยๆแบบพอถึงจุดนึงเก็บแล้วอาจจะอินสุดๆจนกระทั่งแบบเอออันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าอันไหนแพงมันก็จะใส่แบบใส่เต็ม
เออ ใช่ แน่นอน
ใส่เต็มแบบไม่กักแน่นอน
ข้อมือกูพัง จากการวาดรูปสิ
<laughs> ว่ากันพังแน่นอน
อืม
นะอันนี้ก็ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้วันหลังได้อะไรใหม่ก็เดี๋ยวจะมาเอาให้ดูเอาให้ดูให้ฮ่องเต้ช่วยดูดีกว่า
หึ มาทำอะไรนะ
รีวิวรีวิวรีวิวเออ
อ๋อ เห็นมึงพูดมันจะมาจะมาเอาให้ดู
เอ้ยอ่าเอาภาพมาให้ดูแล้วกันนะอย่างนี้ดีกว่าคือแบบ
อ๋อได้เออ พูด ประโยค
คือเท่าไหนมาคุยงานกันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกว่าเอ้ยเป็นยังไงแล้วดูนี่นั่นหรือว่าอยากจะใส่อะไรเข้าไป
ครับผม กูว่าเจออีกครั้งมันควรจะเสร็จแล้วแหละไอ้เหี้ย มันไม่ควรจะมาคุยกันมาทำทำอีกทำครับแก้อยู่แก้อยู่ไม่ต้องขายอะไรสัตว์
<laughs> เราเซอร์ไพรส์ดิ เราสองรูปไปเลย
เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย